พร้อมไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มากันสองคน
ใช่
ครับผม นี่โอ้โห เฮ้ยยังไม่ทันอะไรก่อนเรื่องเลยเหรอ
เก่งมาก
โอ้
เริ่ม
เก่งมาก
โห
เริ่มเลยเหรอ
มือไวมาก
เริ่มเลยเหรอ
เออ
ขอโทษครับผมโอเค
เริ่มเลย อ่ะวันนี้มากันสองคนมาร่วมงาน
ครับผม ใช่วันนี้มาสองคนครับร่วมงานดรอารีนะครับบอกเลยว่า
ด็อกเตอร์
อืม
ตื่นเต้นมากเพราะเรานานๆทีได้ออกงานร่วมกันสองคนก็คือ
ครับผมก็แบบว่าเป็นไม่เคยได้ออกมาแบบนี้เท่าไหร่ก็เลยแบบว่าตื่นเต้นครับแบบมาเจอแฟนๆใกล้ชิด30คนอะไรอย่างนี้
เหมือน ใช่ เพราะอันนี้ ใช่อันนี้เป็นงานผู้โชคดีด้วยก็ได้เจอแบบใกล้ชิดสุด
อุ๊ยพวกเราก็โชคดีได้มาเจอ
ทำไม
ๆอะไรฮะ
ทำไมเขาเลือกเราสองคนอะ ในบรรดาห้าคนอะ
เออ
มันต้องมีเหตุผลของการที่ว่าเอ้ย
ผมว่าด้วยความที่เราแบบ character คล้ายๆกันหรือเปล่า
อ่ามีเหตุผลมีเหตุผล
อาจจะแบบเป็นพี่ใหญ่อะไรอย่างงี้เป็นพี่ใหญ่อะไรอ่ย่างงี้แบบ
ใช ใช่เพราะว่าวันที่15เดี๋ยวก็มีกับด็อกเตอร์แอลลี่กับ LYKN อีกอะไรอย่างนี้
ใช่
เรามาสืบเสิร์ฟไว้ก่อนสืบเสิร์ฟมา observe ก่อนว่าแบบเรื่องราวเป็นยังไงอะไรอย่าง
ใช
คือเรามาชิม่ลางก่อนไปบอกเพื่อนเลย
นี้ ใช่ใช่
มาชิมลางก่อนแล้วเดี๋ยวไปแอบกระซิบน้อง
วันนี้เราจะแบ่งหน้าที่กันไงสองคนวันนี้
ๆแบ่งหน้าที่กันยังไงเหรอครับเราก็เดี๋ยววันนี้เรามีเล่นเกมอะไรด้วยเนาะ
โอ้
เออ
เราอาจจะต้องแข่งกันเนี่ย
โอ้ย ซึ่งโดยปกติถ้าเล่นเกมนี่ใครจะชนะ
แฮ่สองคนนี้ผมบอกเลยว่ามีบวยกับรองบวยเท่านั้น
แล้ว <laughs> โอ้โหไม่แต่เราเหลืออยู่สองคนไง
เฮ้ยเราต้อง โฆษณาเยอะ
ใช่
อันนี้คืออะไรเราเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนะ
ไม่เคยเน้นเข้ารอบสำหรับผมเน้นตลกเราเน้นฮา
เน้นตลกฮะเอาเน้นตลก
จริงเหรอคือโดยปกติคือนัดกับฮงก็คือแบบว่าเป็นบวยๆเลยเหรอ
คือฮงอาจจะแบบชนะบ้าง
ชนะบ้างแล้วแต่เกมแล้วแต่เกมแต่ว่ามันจะมีพวกตัวจริงจังนึกออกป่ะฮะแบบตัวจริงจังอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
เราก็อยากให้เกมมันไม่เครียดมากอะไรอย่างงี้ก็
ใช่ไอตัวจริงจังคือไอตัวเล็ก
เราเล่นตลกเลย ไอตัวเล็กเลโก้เลโก้
ไอตัวเล็กเลโก้
หน้าลอยมาเลยอะเลโก้นั่นเอง
เลโก้ผุดออกมา
เรายอมน้องหรือเปล่าเราพูดเลยแบบพี่ชายที่แสนดีเรายอม
เอา อ่ะพูดตรงๆผมก็ชนะได้แต่แค่ยอมน้อง
เออ
เออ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 
ครับผม
คือเรามาในฐานะพี่ชายแสนดีเราก็คือจะย่อม
ใช เราเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร spoil น้อง
เออ
ใช่ ก็
คือเราก็ได้แบบว่าเขาบีบเกมมาเล็กน้อยอะไรอย่างงี้บอกเลยว่า
อืม
ไม่รู้ว่าใครแพ้ชนะแต่รู้ว่าอาจจะมีสักสองสามหา
อ่าผมว่าต้องมีอะไรที่แบบหลุดออกไปหมายถึงผมอาจจะแบบโกโกะ
ขอฮาตรงนี้หน่อยฮงพี่อยากฮาละ
อยากฮาแล้วเหรอ
โอ้โห
ก็ที่เขาบอกสองสามฮาอยากฮาแล้วเนี่ย
ขอสักทาขอสักทา
เอาสักหนึ่งฮาเลยเหรอ
โอ้โห
ไหนมุกไอ้ตุ้ยพุ่งเข้ามาในหัว
ตัวชงไม่ได้
ตัวชงไม่อยู่
ยังอาจจะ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 ยัง
อาจจะยังไม่มายังไม่มา
แปลว่าคือวันนี้เน้นสนุกสนานกับแฟนๆ
เน้นสนุกครับผม
ใช
แต่ต้องเล่น่เกมแฟนๆด้วยถูก
ใช่
ฝากบอกอะไรแฟนๆไหมคะว่าวันนี้
ก็ระวังสันกรามค้างนะครับ
เออ
ใช่ครับระวังสันกรามผมไว้ดีๆนะครับผม
อึ้ง
เอ้ยไม่ใช่หมายถึงขำค้างอะไรอ่ะ แห้งเลยโถย
เราถนัดอะไรที่สุดคะ
อัพ
เกมวันนี้ถนัดอะไร
อะไรนะฮะ
เราถนัดอะไรที่สุด
ที่สุด
ถ้าอะไรที่สุดเหรอ เพราะว่ามีเกมหนึ่งที่มันมีการใบ้รูปเนาะ
ใบรูปอันนี้ถนัดโอ้โห
ใช่ใบ้รูป อันนี้ถนัดเลย
ประจำอ่ะ
ใช่เอ้ย
หมายถึงชนะประจำคือชนะ
คุณนี่แปลกๆแพ้ตลอด
แพ้ ใบเรียกว่าใบไม่รู้เรื่อง
ใช่ ฮะ
ตอนเรียกว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
วันนี้รอดไหมเนี่ยวันนี้รอดไหมเนี่ย
นึกว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วใบไม่รู้เรื่องอีกโอ้โห
ไม่มันจะมีเกมปิงปองด้วยอย่างงี้ก็คิดว่าอันนี้น่าจะแบบมีทรง
เออ
ใบรูปอาจ จะยากไปหน่อยสำหรับไอ้หงหรือเปล่า
อาจจะแบบใช้เวลานานหน่อยใช้เวลานานหน่อย
ใช่แต่แบบส่งลูกปิงปองนี่อาจจะมีทรงหน่อยครับมือเรานิ่งนะแล้ว
เอาเห็นคุณเป็นปิงปองแชมป์โลกนี่ใช่ไหมล่ะ
โอ้โห
แชมป์โลกไอ้นี่แชมป์โลก
จริงๆ
แข่งโลกเลยเหรอ
สมัยเด็กๆก็คือแชมป์โลกอยู่ฮะส่งมาอะไรเนี่ย ระดับจักรวาลแล้วผมอะปิงปอง
ถนัดวัสดุกลม
ใช่ลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
วัสดุกลม
ลูกชิ้นบ้างกินบ้างอะไรบ้างอะไรอะ
อ๋อ
คือชนะอะไรไม่รู้อะแต่ชนะใจแน่นอน
แน่นอนครับผม
แน่นอนแน่นอน
ชนะใจแฟนๆทั้ง30
แน่นอน
เอออ่ะย้อนกลับไปถามคอนเสิร์ตนิดนึง
คนวันนี้ อือฮึ
ครับผม
ตื่นเต้นไหมคะคอนเสิร์ตใหญ่ Impact Arena
ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมากเพราะว่าคืออีกสักพักกว่าจะถึงแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่ากำลังเครียดอยู่ว่าจะทำอะไรดีคอนเสิร์ต2
ใช่พวกเราก็แบบเริ่มคิดกันแล้วว่าแบบเออในคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยมันเพิ่ม scale up ขึ้นไปอีกครับก็เป็น Impact Arena เรียกว่าคนดูก็จะเยอะมากขึ้นแล้วก็เวทีก็น่าจะใหญ่มากขึ้นก็ทำให้เราต้องแบบรีบทำการบ้านเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะครับจะได้แบบทำโชว์ออกมาได้ดีที่สุด
แต่เราไปชิมลางมาแล้วไงพอล่าสุด
ใช่
ใช
LOL
่
แต่นั้นมันเป็นงานแบบงานพี่ๆงานแบบงานร่วมงาน
ก็ทำถึงเลย
เซิร์ฟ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 
ค่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เออ
เหมือนปีที่แล้วอะไรแค่อลิสคอนเสิร์ตเราก็ปล่อยของไปเยอะอยู่อะไรเงี้ยซึ่งแบบปีนี้ก็เครียดแบบ
อืม
<sighs> ปีนี้ทำอะไรดีวะ
ใช่
ปีนี้ทำอะไรดีอะไรเงี้ยจะได้ให้คนแบบว่าตื่นเต้นหรือว่าว้าวกับโชว์ของพวกเราอะไรเงี้ย
เราอยากทำอะไรอ่ะ
ปีที่แล้วลอยลงมา
ก็เลยต้องเริ่มคิด
ใช่ไหมปีที่แล้วลอยลงมา
อะไรนะฮะ
เราอยากทำ
ใช่ปีนี้อาจจะลอยขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำทำไม
อุ้ย พี่นัทอันนี้ดีอันนี้
เออ
ดีเหรอ
ไม่มีใครเคยทำเลย
เออ
ทำไม
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
ลอยขึ้นไปแล้วก็ ทะลุเพดานออกไปเลย
อืม
อิมแพคเนาะ
อะไร ครับผม
ใช่ก็แบบว่าก็เหมือนเวทีมันใหญ่ขึ้นต้องแบบว่า เขาเรียกอะไรภาษาไทยแต่ว่าภาษาอังกฤษก็ consider แบบว่าวิวของคนมากขึ้นแบบคนดูจากข้างบนมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
Impact แบบเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตกับ Impact ที่แบบไปเป็น guest มันจะแบบ ต่างกันไหม
ผมว่ามัน ผมว่ามันคนละแบบเลยฮะ เพราะเหมือนเราไปเป็น guest ก็แค่แบบเพลงเดียวเนาะแล้วก็แบบได้โชว์แค่แป๊บๆแต่อันนี้คือเราต้องโฮเองทั้งหมดทั้ง
อืม
อืม
3ชั่วโมงอะไรเงี้ยหรืออาจจะ4 5 6 7 8อะไรเงี้ย
โอ้โห เอ้ยแบ่งแปดแบ่งวันเนาะแบ่งวันเอาแบ่งวัน
แบ่งวัน <laughs> ก็คิดว่าต้องแบบทำการบ้านเยอะพอสมควรครับสำหรับการทำโชว์
อืม
ของ LYKN ที่ Impact นะฮะ
ใช่มันเป็นแบบความกดดันของเจ้าบ้านเนาะแบบว่าทำยังไงให้คนรู้สึกว่าสนุกตั้งแต่เริ่มจนจบอะไรเงี้ยโดยที่แบบรู้สึกว่าไม่เบื่อเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับ
อืม
sequence โชว์มากๆแบบว่าอยากให้คนดูดูตั้งแต่แรกสนุก แล้วแบบไม่มีสะดุดไม่มีอ่อมตั้งแต่แรกจนจบเลยอะไรเงี้ยครับ
อยากให้เขาลุ้นตลอดว่าแบบเอ้ยโชว์ต่อไปจะเป็นอะไรถ้าเราทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้เขาแบบมีเซอร์ไพรส์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ว่าทะลุหลังคาออกไปเมื่อไหร่
ก็ประมาณนั้นครับผมเฮ้ย
แบบ
เราไปทำอะไรกันอ่ะ
ได้
แล้ว part เดี่ยวอะคะ part เดี่ยวแบบโหมันต้องยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วเนาะเพราะปีที่แล้วทุกคนก็คือฟาด
เออ เออ
ใช่
สุด
เลยเครียดมากครับเพราะไม่รู้ว่า part เดียวจะทำอะไรดี
อุ้ยแต่เมื่อปีที่แล้วคงก็ทำไว้ถึงอยู่
ปีเราทำถึงมาก
ใช่
เอ
แต่ละคนโธ่
อ
คนยังแชร์คลิปคอนที่แล้วไม่หยุดเลยนะ
หมวยนี่คะยังมาอยู่เลยนะลูก
โห
เงี้ยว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 จำได้แล้วก็อะไรนะน้องเลโก้ของเรา
ๆเออ
ดุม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 
แหมอย่าว่าคนอื่นตัวเองด้วยค่ะ
เลยได้ไปอินเดียเลย
อินเดียเฮ้ย เออว่ะ
ก็แบบว่าเอาจริงก็ยากอยู่เพราะว่าคอนแรกเราก็พยายาม present ตัวเองออกไปเยอะอะไรเงี้ย แล้วพอแบบว่ามาเป็นคอนสองเราก็ต้องโชว์ความแบบว่าเติบโตของเราในแบบหนึ่งปีที่ผ่านมาว่าเราเติบโตขึ้นมายังไงให้คนอื่นได้เห็นบ้างว่าแบบว่า เราจะทำโชว์ออกมายังไงในแบบ ยังมีความเป็นตัวเองอยู่แล้วก็แบบโชว์อาจจะทักษะใหม่ของเราหรือว่าแบบว่าโชว์ด้านใหม่ๆของเราอะไรเงี้ยให้คนอื่นได้เห็นครับ
อืม
พี่นัทนะคะ
ทักษะอะไรคะไปพัฒนาทักษะอะไรมาระหว่างจากวันนั้นจนถึงวันนี้
อืมไหนเราทำอะไรมาบ้างอ่ะปีหนึ่ง
ปีนึงเราทำอะไรมาบ้างเหรอ ผมรู้สึกว่าเราน่าจะ มีความแบบ แบบเขาเรียกว่าเหมือนเราก็ผ่านการ perform มาเยอะนะครับแบบหนึ่งปีที่ผ่านมาคือรู้สึกว่าตัวเองได้ไป perform หลายที่มากๆผมรู้สึกว่ามันก็ทำให้เราแบบมีความเขาเรียกว่าเหมือน เจนเวทีมากขึ้นกว่าแบบตอนเดบิวต์แรกๆหรือว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วอันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เราแบบได้เจออะไรใหม่ๆตอนที่เราได้
อ่า
perform เหมือนเราได้ฝึกเพิ่ม skill ไปเรื่อย up skill ไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้มาโชว์เดี่ยวในครั้งนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเราน่าจะ express อะไรบางอย่างออกไปได้ดีมากขึ้นกว่าแบบที่ผ่านมาครับ
อืม
แต่หนึ่งปีของพี่นัทที่ผ่านมาสิ่งที่คนพูดถึงคือเรื่องการดูแลตัวเอง
อืม
อ่า
อื
ใน
ม
stage Impact จะได้เห็นไหมคะ
ก็ต้องรอติดตามครับว่า
อุ้ยทันเดอร์โดเขาก็เปิดไปเยอะแล้วนะเออ
ก็รอบนี้อาจจะแบบใส่ปิดถึงคอเลยก็ได้อันนี้อะไรใหม่ๆปิด
จริงเหรอ
ไวไป
หน้าปิดไม่โชว์อะไรเลยรอบนี้ปิดหมดเลยอะเซอร์ไพรส์แฟน
มีไหมคะมีจะได้เห็นบ้างไหมคะ
เออผมคิดว่ามันก็แล้วแต่แบบว่าการวาง concept ของแต่ละโชว์แล้วกันว่าแบบความเหมาะสมของมันแบบเหมาะสมมากแค่ไหนในการแบบว่าชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้แบบว่าอาจจะเป็นโชว์แบบเซ็กซี่หน่อยก็อาจจะแบบมีเปิดมากขึ้นหน่อยอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่แบบให้แล้วแต่
ๆอืม
concept โชว์ไปอะไรเงี้ยครับ
อ่ะพูดถึงแต่ Impact มันคือฮอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วอะ
อืมอืมอืม
อืม
เออเราว่ามันเป็นความฝันของศิลปินหลายคนพอเขาบอกว่าเอ้ย LYKN จะได้ Impact ตอนแรกความรู้สึกเป็นยังไงกันอะคุยกันยังไงอะในวง
เอาจริงก็ค่อนข้างตกใจเนาะเพราะว่าเราก็เดบิวต์มาไม่กี่ปีอะครับ
อืม
แล้วคือ2ปีแรกก็ Thunderdome เลย แล้วตอนมาถึงตอนนี้ก็เรียกว่ามาถึง
ใช่ครับ
Impact แล้วก็ถือว่าเป็นก้าวใหญ่สำหรับพวกเรามากๆเลย เพราะว่ามันก็เป็น หนึ่งในความฝันของพวกเราด้วยที่แบบได้ขึ้น Impact ครั้งนี้ก็รู้สึกว่ากดดันเหมือนกันครับ ว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน แต่รู้สึกว่าพวกเราก็ ถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ ก็ต้องพร้อมเลยเนาะในเมื่อมันได้โอกาสมาแล้ว
ไม่
เราก็จะพยายามทำเต็มที่ที่สุดเพื่อให้ผลงานทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดนะครับ
ใช่ อืม มันก็มีความกดดันมากพอสมควรแหล้วเพราะว่าตอน Thunderdome เรายังกดดันกันมากอยู่เลยแบบว่าเฮ้ย
อืมใช่
Thunderdome เราจะขายหมดไหมอะไรเงี้ยแบบว่ามีคิดว่าจะมีคนมาดูเราเยอะไหมอะไรเงี้ยพอเป็น
เออ
Impact ซึ่งแบบว่า มันเพิ่มขึ้นมาแบบ
หลายเท่าอยู่สามเออสามเท่า
3-4เท่าอะไรเงี้ยมันเลยแบบว่าเฮ้ย จะหมดปะวะอะไรเงี้ยเลยแบบว่าก็ กังวลเหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าเราก็วางไทม์ไลน์มาแบบตั้งแต่แบบว่าปล่อยทักอะไรเงี้ยจนไปถึงแบบลากไปถึงยาวถึงคอนเสิร์ตอะไรครับเลยครับให้ทุกคนแบบว่า
อืม
สามารถติดตามเราไปเรื่อยๆจนถึงคอนเสิร์ตได้แบบว่าเผื่อแบบว่าเราตกใครได้เพิ่มเขาอยากมาดูเราในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยใช่
ขายบัตรเมื่อไหร่
เออ
ยังไม่รู้เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวรอประกาศในอะไรแค่
ครับ
Official
ผม
เรื่อง ตอนนั้นมีใครอ่ะตอนนั้นมีใคร
เกือบนี่ไม่ใช่เลยนะ
ฉันชอบ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กับการที่หงแบบรีบตอบ
ไม่แต่ก็คือต้องรอแบบว่ารอประกาศเพราะว่าเรายังแบบมีอีกประมาณ 2-3 เพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยเลยอะไรอย่างนี้ก็
ใช่
ใช่
เรากำลังอุบอิบไว้อยู่ฮะ
ใช่ใช่เหมือนเขาประกาศไปแล้วว่าจะมีประมาณ 2-3 เพลงอีก 2-3 เพลงแต่ว่ายังไม่บอกชื่อว่าเป็นเพลงอะไรเพลงแนวไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ เพราะว่าถ้าดูใน list อัลบั้มของพวกเรา LYKN Dusk and Dawn ครับ ก็จะมีแบบ list ไว้อยู่ว่าเพลงไหนยังไม่ได้ปล่อยอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ฮะ
เพลงถัดไปเป็นยังไงคะเพลงถัดไป
เพลงถัดไปเหรอครับ
เป็นยังไงนะ
เพลงดีครับผม บอกไว้ก่อน
เพลงดีเพลงดี
ไม่รู้เอา อ้อมๆก่อน
ก็ถูกก็ถูก
เออ
ดีแบบไหนดีแบบไหน
ดีมาก
มีเต้นป่ะมีเต้นป่ะมีเต้นป่ะ
อุ้ย LYKN
ไม่พ้น
ไม่พ้นเต้น
ไม่
เรียกว่า
แน่นอนครับ
พ้นแล้วเต้นแบบยังไงใช้
หนี
inner แบบไหน
แบบ
เอาแค่ inner มาก่อนโฮ
มันต้องเซ็กซี่หรือว่าเป็น feel น่า
เออเพลงต่อไป inner
เป็น
รัก
เป็นไง
เพลงแบบว่า
ขอคิดก่อนนะ
เหมือนแบบtitle นะ title
อ่า
มันเหมือนตัดพ้อนิดหน่อยเพราะว่าเราทำมาเยอะ
ตัดเพาะ
เศร้าอีกแล้ว
อ่า
ไม่เศร้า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 แบบเป็น
ไม่ต้องแต่โยกแต่โยก
beat ไม่เศร้าอะโยกแต่เหมือนอารมณ์แบบว่า
แรงไหมแรงไหมยกแรงไหม
ผมว่าไม่แรงนะ เป็น feel
ก็จีบมานานแล้วทำไมยังไม่ไอ้นี่สักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ปะใช่ปะ
ก่อนหน้านี้ก็มีเพลง คิดว่าน่าใช่นะ
อ่า
แต่ว่าไม่เศร้าแต่ว่าไม่เศร้า
ไม่เศร้า
เรียกว่าน่ารักน่ารักครับ
ใช่
ใช่
แต่พอน่ารักน่ารัก
ตัดพ้อ
ก็จะมีเพลงต่อไปเรื่อย
เออ
ใช่เหมือน
ตัดพ้อแบบน่ารักน่ารัก
อันนี้ผมไม่รู้แต่ว่ามันมีเพลงตัดพ้อน่ารักอันนึงแล้วก็มี
เพลงเดียวกันปะ
น่าจะมีเพลงช้าอีกเพลงนึงอะไรอย่างนี้
ใช่เพลงช้าเพลงช้า
เรียกว่าทำถึง
แต่ว่าคือกว่าจะถึงคอนเสิร์ตคุณ
ใช่
บินไปเล่นต่างประเทศเยอะมากนะคะ
อือหือ
ครับผม
คุณฮอตมากๆเลย
โอ้ คือยังไงเนี่ย
เดือนหน้าก็มีแล้วครับ
มีอีกสาม
ขายของ
เรียกว่า
ที่มั้ง
อาทิตย์หน้าเราก็ไปมาเก๊าแล้ว
อ่
ใช
ใช่
่
า
แล้วก็อาทิตย์ต่อๆไปก็มีเวียดนามอะไรอย่างงี้
เฮ้ย
ใช่บัตรโซเอาด้วยก็ต้องขอบคุณแฟนๆต่างประเทศมาก
เฮ้ยไม่ฮอตขนาดนี้เนี่ย
เธอฮอตมากเลยนะอะไรแค่เนี่ย
ไม่ไม่ใช่จังหวะเธอต้องดูหน้านั้นด้วย
ไม่ใช่ก็ฮอตจริงๆ
ๆครับผม LYKN hot เหรอฮะ
ไม่แต่ฮอตจริงๆนะแบบต่างประเทศแฟนคลับต่างประเทศเธอเยอะมากแทน
ไม่พอเห็นคือประกาศที
ไม่ก็ดีใจที่แบบว่าแบบแฟนๆให้การตอบรับดีมากๆไม่ว่าจะแบบในประเทศไทยหรือต่างที่ต่างๆมากมายอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่แบบว่าได้ไปเจอแฟนคลับถึงที่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้บินเยอะขนาดนี้เราก็แบบไม่คิดว่าเออเราจะได้ไปไกลเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เรียกว่าค่อยๆเก็บเล็กทีละน้อยแล้วกันแบบว่าผสมเล็กเก็บเล็กผสมน้อยเออเก็บเล็กผสมน้อยเออ
อืม ใช่ เก็บเล็กผสมน้อยเออเก็บเล็กผสมน้อย
เออ เก็บเล็กผสมน้อยแบบว่าค่อยๆค่อยๆเก็บเอเชียไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่าง
ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆครับ
อุ้ยแสดงว่าต้องมีไปไกลกว่าเอเชีย
เงี้ยครับ
แน่นอนฮะ
มีไปไกลกว่าเอเชียไหม
เราประกาศยัง
เป็นใคร
ไม่ชัวร์ว่ะเนี่ย
ก็นี่ไงเดี๋ยวก็เวิร์
ไม่ชัวร์แต่ก็แบบว่าเขา
แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดมีแฟนๆให้การตอบรับดีในต่างประเทศที่ไม่ใช่เอเชียเงี้ยเราก็พร้อมที่จะไปหาอยู่แล้ว
พี่ว่ามีต่างประเทศแบบรอบ
ใช่
ไม่ใช่
โลกมีแน่นอน
ไม่ชอบที่โฮบอกเขาประกาศ
เขาทุกวันนี้ประกาศเยอะมากผมไม่รู้ว่าอะไรพูดได้บ้าง
ใช่ <laughs> ประกาศเยอะ
แต่ประกาศเยอะมาก
เขาประกาศยัง
เราอาจจะรวนๆนิดนึงเพราะว่าแบบประกาศเยอะอยู่นะฮะ
ใช่
เออ
ใช่
ก็คือแบบว่าไป
มีอะไรให้ติดตามเรื่อยๆ LYKN
ก็คือไปหาแฟน
ใช่
แฟนๆต่างประเทศเขาเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ละที่คือไม่เหมือนกันเลยครับแฟนๆน่ารัก
ที่ไป
อืม
เอ้ยแต่ที่น่ารักก็คือน่ารักเหมือนกันทุกที่แหละ
ใช่น่ารักเหมือนกันทุกที่
แต่ด้วย culture อะไรด้วยก็แบบแฟนๆก็คือ support พวกเราเต็มที่มากบางที่อาจจะแบบดูแบบเรียบร้อยเรียบร้อยบางที่อาจจะเฮ้ยสนุกกับพวกเราแบบมากๆอะไรอย่างงี้
ใช่เราก็เหมือนได้ไปเรียนรู้พวกเขาด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ใช่
แต่คือในคอนเสิร์ตใหญ่ก็จะคือจะไม่เหมือนกับที่ ไปทัวร์มาถูกไหมคะ
ครับไม่น่าเหมือนเลยครับเพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่แบบ <laughs> ไม่เพราะว่าที่เราไปทัวร์คือเราทัวร์จากแบบอ้างอิงจาก LYKN Unleashed คอนเสิร์ตที่แบบว่าแบบปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่พออันนี้มันจะแบบว่าเป็น
อ่า
พอเป็นคอนเสิร์ตสองเราก็อยากจะแบบว่า
เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นคอนเสิร์ตให้แบบคนจำได้อีกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแบบตราตรึง
ตาตึง
โอ้ อันนี้นะพี่บอกเลยตอนแรกอ่ะเราก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้องมาให้สัมภาษณ์สองคนจะมีแบบ
อืม
อะไรยังไงหรือเปล่าแต่พอฟังแล้วพี่ว่าคงเป็นนักวิชาการได้
จริงเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
ผมดูมีความรู้เหรอ
ไหนว่า
ห้องเรามีความรู้ลูก
อ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่
เขาดูมีความสรรหาคำมา
อ๋อ
อ๋อ
พูด
อ๋อ
อ๋อ
มีวาทศิลป์
ได้ได้
ไม่แต่ตุ้ยเขา
ไม่ได้พูดนานไม่ได้พูดนานตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่แต่ตุ้ยเขาบอกว่าวงเนี้ยคือไม่มีใครจำอะไรได้เลยนะไม่เคย
ตุ้ยบอกเหรอฮะหรือพี่พูดเองนะ
ตุ้ยบอก
อ๋อตุ้ยบอก
อ๋อ
ก็เห็นบอกว่าแบบ list งานอะไรก็คือไม่ค่อยมีใครจำกันเลย
จำได้ครับนี่
จำโอ้ยสูงมากเลยเสียงจำได้อะโอ้โห
เราจำได้ จำได้
ไม่
เราจำได้แต่ถ้าตุ้ยทำได้ให้ตุ้ยทำไป
ไม่เราจะผัดกันครับ
อ๋อ
ฮะ
แต่เมื่อกี้โน้ตสูงมากเลยนะโอ้
ใช่ผัดกัน
แต่
ย
เป็นคนเสียงสูงบอกไว้เสียงสูง
ขอเสียงสูงครับ ไอ้หงเอ้ย
ไม่แบบ
ก็คือผัดกันผัดกัน
ผัดกันใช่
ใช่ก็แบบช่วยช่วยเรียกว่าช่วยช่วยกันดีกว่าเพราะว่าบางคนก็แบบว่ามีงานของตัวเองบางคนก็มีงานรวมอะไรเงี้ยก็แบบว่าช่วยช่วยกันเตือนช่วยช่วยกันแบบว่า
เอ๊ะได้
notice คนอื่นว่าแบบว่าเออนี่วันนี้เรามีอย่างนี้นะแบบว่าอ๋อ่พี่เขา
ใช
forward งานมาเราต้องตอบเขาภายในวันนี้อะไรเงี้ยก็แบบช่วยช่วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใครต้องเตือนเยอะสุด
ใครต้องเตือนเยอะสุดเหรอครับ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
ใครที่ต้องเตือน
อ๋อย้ำๆเยอะ
อ๋อ
ได้เออต้องย้ำเยอะสุดว่าแบบเอ้ยอย่าลืมนะอะไรอย่างเงี้ย
สุดใช่ไหม
ผมเนี่ย
อย่าพูด
ไม่
อย่าบอก
เราตอบเยอะอยู่
เอ้ยเราตอบ
น่าจะวิลเลียม เพราะว่าแบบว่าตอบไม่ค่อยตอบไลน์ไม่ค่อยอ่านอะไร
<laughs> ไม่
เอ
ไลน์นั้น
เขาไม่ตอบไลน์เราเขากลัวตอบอะไรคนอื่นหรือเปล่า
อ เออ
ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ถ้าถามหน่อยสิเห็นเรามีความแบบเขาเรียกอะไรนะ ห่วงน้องเล็ก
ห่วงฮะ น้องเล็กอ๋อน้องเล็ก
อืม
น้องเล็กเลโก
โก้
ยังห่วงยังห่
เลโก้
้ยังไง
วงอยู่ไหม
ช่วงนี้น้องเขาแค่มีสาธารณะเอง
สิ
อ๋อ
ช่วงนี้แบบว่าน้องเขา เจอโลกกว้างนะ
น้องค่อนข้างฮอตเนาะ
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
น้องค่อนข้างฮอตครับ
ใช่ใช่เนาะ
ช่วงนี้โตแล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่
แต่เราห่วงไหมเราห่วงไหม
ห่วงไหมเหรอ
เรียกว่าเป็นห่วงดีกว่าเป็นห่วงเป็นห่วงแบบว่า
แต่เมื่อกี้ห่วงอยู่นะเหมือนห่วงน้อง
น้องก็ยังเล็กอยู่น้องก็ยังเล็กอยู่เนาะแบบว่า
ยังเล็กอยู่ครับผม
พอไม่พอบางคนมาถามอะเนี่ยแบบว่าคนยังตกใจแบบว่าน้องน้องเลโก้2006หรออะไรเงี้ยแบบว่า
คือน้องยังไม่20เลยครับผมตอนนี้
อืมใช่
อ่ะก็สรุปว่าห่วงใช่ไหมเราอะห่วง
ไม่ก็ถ้าเกิดน้องหมายถึงว่าแบบ
เราหมายถึงก็ดูแลน้องเป็นน้องเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เจอใครอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่หมายถึงว่าถ้าเกิดเจอใครที่ดีก็ยินดี support น้องเสมอครับผม ตอบเหมือนว่าเป็นพ่อน้อง
เออตอบเหมือน
พี่นัทอีกนิดเดียวคือ
ตอบเหมือนเป็นพ่อน้อง
เป็นพ่อแล้วนะ
ใช่
แก่เลยเนี่ย
พ่อเป็นพ่อน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เออแต่เวลาที่แบบเออมีคนเข้ามาแบบไอ้นี่กับน้องเรามีสกรีนไหมคะ
มีเรียกคุยไหม
มีสกรีนไหมไม่มีนะครับผม
อืม
แต่เรียกคุยไหมเรียกคุยไหมดึงไปเลยไหมดึงไปไหม
ไม่เคยเรียกคุยนะไม่มีไม่มีโอ้โหไม่ขนาดนะครับผม
เลโก้อย่างเงี้ย
เขาเป็นพี่น้องร่วมวง
ใช่ใช่
แต่เขาดูเป็นพ่อไหมเป็นพ่อ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้
ดีดีเลย
ไม่ก็เชื่อว่าน้องแบบว่าน้องแบบว่าน้องแบบว่าให้น้องเรียนรู้ให้น้องเรียนรู้ ให้น้องเรียนรู้แล้วกันเพราะว่าแบบว่าชีวิตมันผมก็อยากให้มันแบบว่าได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเออแต่มีอะไรก็ปรึกษาพวกพี่ได้อะไรเงี้ย
ถามพี่นัทหรือยังเรียนรู้ด้วยเลยถามพี่นัทหรือยัง
ปรึกษาได้เสมอน้องอะไรนะฮะ
แต่พี่นัทดูห่วงน้องสุด
พี่นัทบอกห่วงสุดเหรอ
ก็ผมก็ไม่ได้ห่วงขนาดนั้นหมายถึงว่าถ้าเกิดน้องมาถามเลยผมก็
เขาห่วงเพราะเขาอุ้มมาตั้งแต่เด็ก
พร้อม support อะไรอย่างงี้หมายถึงว่าถ้าเกิดมีอะไรมาปรึกษาผมก็ให้คำปรึกษาตลอดอะไรอย่างงี้แต่ถามว่าห่วงไหมก็ ถ้าน้องเจอใครก็ ยินดีครับหมายถึงว่า
ไม่เรียกว่าน้องเป็นคนเรียกว่าน้องเป็นคน
เรียกว่าไงดีอะ
friendly แบบว่าคุยกับคนง่ายแล้วกันเวลาคุยกับใครแล้วแบบว่ามันคลิกง่ายอะไรเงี้ย
เออพูดไม่รู้เรื่องนะผมเนี่ย เออ
เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเออน้องแบบสนิทกับคนอื่นเร็วอะไรอย่างงี้ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนไหนในวงการไหนอะไรเงี้ยน้องแบบว่าทำให้รู้สึกว่าแบบเออมันสนิทกับคนนี้เร็วพูดถูกคออะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบว่า เวลาเจอใครก็มาเล่าให้ฟังบ้างอะไรเงี้ยได้เหมือนกันพี่พี่ๆก็ยินดีให้คำแบบปรึกษาหรือว่าพี่ๆยินดีรับฟังเรื่องราวต่างๆของน้องอะไรเงี้ยครับ
ที่น่ารัก
ครับผม
แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารัก
ใช่เรียกว่าคนแบบเข้าหาเยอะน้องเขาฮอต
อีกหนึ่งคำถามสั้นๆลูก ลูกของพวกเธอเมื่อไหร่คะจะได้ออกมาโลดแล่น
น้องไลยูเหรอฮะ
Yeah
ออกมาลดแล่นเหรอ
ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่
เขา เอาลูกๆทำมาหากินกันแล้วนะ ลูกเราออกมา
น้องยังไม่น้องกำลังจะเกิดแล้วครับอีกแป๊บหนึ่งใช่ใกล้แล้ว
มาตอนนี้กำลัง
แน่นอน
อืม เต้นเยอะแน่นอน
น่ารักแน่นอน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับอ่ะ insert นิดนึง
ชวน แฟนๆมาเจอพวกเราในวันที่15กับ ดรอารีหน่อยค่ะ
โอเคครับก็ขอเชิญชวนแฟนๆนะครับและยูทุกคนนะครับมาเจอกับพวกเรา LYKN ทั้ง5คนนะครับได้วันที่15นี้นะครับผมแล้วก็มาเจอด้วยกันนะครับ
เจอกันครับยูเนียนมอลนะครับไปเจอกันนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไรฝนตก